ประกบดาบ
Come closer.
You have defeated an enemy. Double kill.
First.
Shut down.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. You have defeated an enemy. Double kill. An ally.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม ค่อนต้นๆครับตาเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ดาวเลยนะ รุ่นก็ไม่เต็มกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะครับ เป็นโอเมนยืนเล่นนะครับ ชนเล่นกับยีน่าครับผม รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงกับผมขึ้นในต้นเกมนะครับ ตานี้เอาเป็นพลังแฝงเอ้ยพลังแฝงเผามานะครับ รุ่นแดงอาจจะเป็นรุ่นแท่งนะครับ เลือดก็ สีม่วงก็เป็นแท่งนะ เขียวก็ยังเป็นแท่งอยู่ครับผม แต่อันนี้เราเน้นทึกไว้ก่อนนะครับ ชนยีน่านะ ค่อยรับ damage ได้ด้นนะครับ สายเผาครับตาเนี่ย อัพ2น้ำนะครับโอเมน2ก้อนก็ได้เปรียบครับเอา ทางบ้านผมก่อสร้างนะครับขอโทษเสียงรบกวนเลยนะ เขาเฮ็ดโกดังนะ โอเคครับยังได้อยู่กลางเฟิร์สบัตเลยนะ สวยจัด ต้องเทรดนะครับจังหวะนี้ เทรดไว้นะครับรุ่นนี้นะแบบเอามาชนพวกตัวแบบบางๆเบือดแรงๆนั่นนี่ครับ เจอลิง เจอยีน่านั่นนี่ครับ เจอเล่นกับชนได้นะครับรุ่นนี้เจอแพนด้าไหนหมดเลย ต้องฟิกเล่นแล้วผมเรียบร้อยครับนี่ บ่รอดอยู่แล้วเนาะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยครับได้มา1แอสซิสต์นะปั๊มยีน่าไปด้วยในเลนนะ น่าจะเสียเวียบนี่แหละ
โจมตี
กดและงัววะ ปั๊มอีกตัวในบ่เนี่ย ชวนบวกเลยนะครับ เพราะว่าเขามีแว่นการ์ดนะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผม เป็นการ์ดมันยิ่งช่วยเราอยู่แล้วนะ มันเทรดเข้ายับเลย บ่ไหวครับ มันก็ฟิกเลยนะ เทรดกันยับครับผม รุ่นนี้พ่อได้แลกอยู่นะ
An ally has been defeated.
นี่น่าล่มครับ เอ้ย บ่แม่นแลดนี่ว่าดูผิดนะ นี่น่าโผล่กลางนะ ป้อมเสียนะงี้
กำลัง
ตุยเลย โอเคครับ ได้ป้อมแล้ว ตัดเวฟอีกก่อนละกันนะ
Double kill. Triple
บัตรเขาขังจัด มีบูให้เวทด้วย นี่จัด นี่นะครับ เล่นออฟก็จะเงาๆแบบนี้นะ
Enemy has been defeated.
นี่เหมือนจะบ่เหงาเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบมาแบบนี้ เขียนอย่างเดียวครับเรา จบที่2หรือเปล่า อ้วนอย่ามาแถม โอเคครับ ได้เล่นสักทีเฮาได้มา2คิวนะ ไอ้กลางเลยวะเนี่ย หายามาต้องถอยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกมนำจัดเลยครับผม ทีนี้2เป็นดาบต้านดาเมจนะครับ แต่กันต้านความน่ารักของคนดูไปได้นะครับผม นี่มันจะมาให้ผมบวกอีกแล้ว เวลห่างกัน2เวลเลยนะ ชนได้ตลอดนะตอนเนี้ย เพื่อนมาหรือเปล่าเขาบวกแปลกๆ เก็บสกิลเก็บฟิกไว้ทุกอย่างนะครับผม เป็นแบบนี้บ่ควรบวกครับ เราต้องดูเวลมันด้วยนะ เวลมันตามมันเดินใส่เรานี่แปลกๆนะครับ
Legendary.
พุ่มดีพุ่มเดิมครับผม เพิ่มเติมคือเนี่ยจะมาบ่ เพนมานะ เรียบร้อยแบบนี้ หวานเจี๊ยบครับผม ต่อ2ครับผมลงบ่ ฟิกเลยเลยแหละ ทำเล่นให้เพื่อนก่อนครับ ถอยมาก่อนนะครับ ถ้าปลาเป็น พวกเวทก็ขึ้นถอยชิ้นที่3นะครับ ถ้าปลาบ่แม่นเวทเราก็ขึ้นเกราะสะท้อนชิ้นที่3นะ สบายนะครับตาเนี้ย ชิลจัดละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พุ่มดีพุ่มเดิมนะ พุ่มเติมคือจะร่วงวะ โอ้โห โอ้โหพลิกดูดแล้วเนี่ย ขังสวนไปหนึ่งแล้วกัน โอ้บอลลอดครับผมเจอคอมโบเลยอะ เจอกันเนี่ยเจอกัน เลี่ยงเกินเลย เพิ่งได้กันเวทพันเดียวเองครับ นี่แหละครับตามที่ผมบอกนะ เวทมันเยอะเราก็ต้องขึ้นกันเวทมาก่อนครับ ไม่ทันบ่เนี่ย ขนาดผมกันเนี่ยยังบ่รอดเลยแหลดคอมโบ อื้อหือเผาจนตายครับข้อดีของสายเผา เคี่ยนหลังลายเลยครับผม เจอกันเลยเจอกัน โอ้บ่ได้คิวอะ เก็บ3ครับผม พิมพ์กันเยอะเลยโอ้โห ว่าจบซะบ่นี่ <laughs> พิมพ์เยอะจัด เอ้ยแกล้งตีโดนแล้วกันครับ ขนโยนเลย เกี่ยวเวฟเบิดเลยนะเนียนเนียนเลยพอดีเวฟเบิดนะ เอาคนก่อนละกันผม จั่งใดก็จบนะดูทรงแล้วสามทางครับ ดูมันจะพิมพ์ใส่ผมนะ <laughs> จริงๆมันน่าจะจบได้นะผมว่าผมกดกะดาบตันดาเมจตีก็น่าจะแตกนะ เดี๋ยวบอกกันก่อนครับ <laughs> นี่ มัดใจเสียเลยอะ <laughs> งัวยังแบบงัวก็บ่ซีเรียสนะครับ มีคนแถม มีคนหลงนะพูดผิด โหมันผิวซะด้วยอะ ล่มเลยบัส
Dark Slayer
<laughs> มีหลองอะช็อตนี้อะ มีหลองเนี่ยเลยบัสช็อตนี้ รีเลือดก่อนละผม เดี๋ยวบอกบัตรก่อนครับ เดี๋ยวแบบ บอกแบบหิ้วใจมันขึ้นมาก่อน ทำไมโอเมน <laughs>
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวบอกแบบหิ้วใจมันก่อนครับ ยังไงก็จบได้เพื่อน ชิวว่ะ ผมชนะมาหลายตายติดเหรียญจัดเลยครับพี่ชาย เอาเข้าใจนะ
Defeated.
มันว่าติดเก่งซะด้วยไงอีหน่าตัวเนี้ย
An ally has been defeated.
ยังไงจบได้อยู่ 10 สกิลเพื่อเธอคนเดียว แคปชั่นกับมาหาเก็บเอ็ดไปเลย โอเคครับผมก็จบไปนะครับผมหยอกวัดไปหนึ่งช็อตนะโตมันแบบว่าอยากเหรียญไงครับโตมันต้นเกม ประมาณนี้นะครับโอเมนโซโลแรงครับผม ว่าตึงกับบ่ตึงมันได้ครับผม เป็นการโซโลแรงที่แบบ ตาขำกับขำไปตาแบบเครียดก็เครียดไป 12 ดาวครับผม MVP บ่ได้ด้วย ได้เหรียญทองมาแทนครับ MVP เป็น UA ครับผม MVP เพนเม็ดฟ้าด้วยนะ โดนขังกับลมเบิดนะเม็ดได้อะ ไปเลยครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเนี่ยครับผม ผมไปลงแหล่งต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันคลิปหน้าอยากให้โซโล่แหล่งตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้ว